เหมือนเราเราเป็นอู่
อู
อู่อู่ modify รถ
อ๋อครับ
character มันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งเราก็ต้องเดิน เดินเดินมาหมดเลย ปึ๊บนะครับ เต้นเพลงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะระบายอารมณ์ระบายอารมณ์ นะครับระบายอารมณ์เดี๋ยวมันจะมี ปัจจัยให้ด้วย
โอ้โหมีปัจจัยด้วยเหรอครับ
เอออะไรเงี้ยทำนองนี้อ่ะเราฟังเสร็จแล้วก็ ยังไม่ได้คิดท่าเลย <laughs> อ่ะเอ่อเดินมาปุ๊บห้าคนเนี่ยนะ ทูทูทูโอเค เขาจะออกอย่างนี้ เขาจะออกตื่นตื่นระบายปึ้งขอท่าเจ็ดแปดปึ้งสุดท้ายเออห้าหกเจ็ดแปดเดี๋ยวมันตื่นตื่นตื่นห้าหกเจ็ดแปดตื่นตื่นตื่น เสร็จแล้วเข้าท่านี้ มันจะแข็งแรงแต่ไม่แข็งแรง อยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทำไงดิ ศอกขึ้นอย่างนี้อ่ะศอก ศอกศอก ศอกศอกศอกอันนี้เหมือน นี่ท่า original นะ โอเคต่อไปนะครับ อ่า
โอ้โห ไอ้พวกย้อยๆที่ทำยากว่ะ
popping ไม่ยากหรอกคิดคิดเยอะคิดเยอะ มันแบบฟรี มันจะเด้งๆแต่ว่าอ่ะเสเข้านี่ popping นะปึ้ง ปึ้งโอเคใช้นี่ six seven ปึ้งปึ้งปึ้ง six seven
โอ้ย
ปึ้ง ปึ้ง เออได้ six seven eight two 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 ใช้นี่
สามคน
เจ็ด